สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ วันนี้ก็มาสรุปเรื่องของ FIBA World Cup แล้วครับ พรุ่งนี้เนี่ยก็จะพักกัน 1 วันนะครับ แล้วก็วันที่ 5 ถึง 10 กันยายน ก็จะแข่งวันละ 2 คู่ด้วยกัน โดยโควต้าของบาสโอลิมปิก 12 ทีมเนี่ย ตอนนี้ได้ไปแล้ว 4 ทีมด้วยกันนะครับ ตอนนี้ฝรั่งเศสนั้นไปในฐานะเจ้าบ้าน แล้ว 3 ทีมที่ตกรอบไปเนี่ย ปรากฏว่าเขาไปแข่งจากอันดับกันเซาท์ซูดานเป็นอันดับ 1 ของแอฟริกาได้ไป ญี่ปุ่นเป็นอันดับ 1 ของเอเชีย แล้วก็ออสเตรเลียครับก็เป็นอันดับ 1 ของโอเชียเนีย ตอนนี้ก็จะเหลือ 2 ทีมท็อปสุดของทวีปอเมริกา ซึ่งก็คงจะเป็นสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทางแคนาดา ส่วน 2 ทีมท็อปสุดยุโรปนี่ยังต้องดูกันอีกพักใหญ่นะครับ ขาดอีก 4 ทีม พวกนี้เนี่ยจะต้องไปแข่งคัดโอลิมปิกอีกรอบหนึ่งในวันที่ 2 ถึง 7 กรกฎาคมปีหน้านู่นเลยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดถึง 24 ทีม แบ่งเป็น 6 กลุ่ม แล้วก็ซัดกันเอาเพียงแค่จ่าฝูงหรือว่า 4 ทีมเท่านั้นเองครับ ที่เข้ารอบเส้นนี้มันจะโหดมากทีเดียว ซึ่งฟิลิปปินส์ยังได้โควต้าตรงส่วนนี้ไปแข่งอยู่นะครับ หลังจากที่เอาชนะจีนเมื่อวานได้สำเร็จ แต่เส้นทางนี้ผมว่าไม่น่าจะไปรอดเหมือนกัน ผลแข่งวันนี้นะครับ ผมสรุปจนถึงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง ของประเทศไทย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะลง ในทางส่วนของ ช่องทางต่างๆ มันจะช้าเกินไป โดยกลุ่ม I นั้นจบลงไปที่เรียบร้อยนะครับของ FIBA World Cup อิตาลีนั้นเอาชนะเปอร์โตริโกได้ 73-57 ก็ถือได้ว่าทั้งประสบการณ์และฝีมืออะไรต่างๆของอิตาลีนั้นก็ชนะได้อย่างเด็ดขาด ส่วนเซอร์เบียเองเนี่ยก็ต้อนโดมินิกันได้สำเร็จนะครับ ก็เลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยปรากฏว่าทางอิตาลีเข้าเป็นอันดับ 1 นะครับ เซอร์เบียเข้าเป็นอันดับที่ 2 ส่วนในกลุ่ม J เนี่ยถือว่าส่งผลเหมือนกันนะครับ คือตอนที่ผมอัปเดตเนี่ยตอนนี้พักครึ่งอยู่สหรัฐนั้นกำลังไล่ตามลิทัวเนีย 37-54 แต้มเลยนะครับ เกมป้องกันสหรัฐอยู่ๆก็กลายเป็นว่าห่วยแตกมากๆ ถ้าจบแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าสหรัฐนั้นจะต้องไปอยู่กลุ่มบนเจออิตาลีโอเคอาจจะดูงานเบาในรอบนี้ แต่รอบต่อไปในงานหนักเหมือนกันนะครับ คือถ้าสหรัฐเข้าที่ 2 นะ ถ้าแพ้แล้วเข้าที่ 2 จะเจออิตาลีอยู่สายบนของวันที่ 5 พฤศจิกายนจะต้องแข่ง แล้วสายล่างเนี่ยลิทัวเนียจะเจอเซอร์เบียนะครับในวันที่ 5 เหมือนกัน ส่วนกลุ่ม K ครับเยอรมนีเองเนี่ยไม่มีฟรานวากเนอร์อีกเหมือนเดิม แต่แล้วพวกเขาเป็นรองด้วยนะในควอเตอร์แรก 11-25 แต่กลับสามารถมาเร่งเครื่องใน 3 ควอเตอร์สุดท้ายนะครับทุบสโลวีเนียได้สำเร็จ 100-71 เดนิช รูเดอร์นั้นทำไป 24 คะแนนกับ 10 แอสซิสต์นะครับ และทั้งทีมชูกันแม่น 55% 3 แต้มเนี่ยก็ลง 15 จาก 31 ลูกเลยนะครับ ลูกาดอนชิชพระเอกของสโลวีเนียไม่มีตัวช่วยนะครับ พยายามแบกทีมไป 23 แต้ม บทสรุปก็ทำให้กลุ่มนี้เนี่ยเยอรมนีเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ แล้วก็สโลวีเนียเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่ม ที่ผมบอกว่าอเมริกาเมื่อกี้มันจะหนักตรงไหนครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าอยู่กลุ่มบนเนี่ยมันมีโอกาสเจอกับเยอรมนีนะครับ ซึ่งจะไปเจอกับอันดับ 2 กลุ่ม L ในวันที่ 6 พย ขณะที่สโลวีเนียอยู่กลุ่มล่าง จะเจอกับอันดับ 1 กลุ่ม L ในวันที่ 6 พย เหมือนกัน โดยกลุ่ม L ตอนนี้รัสเซียชนะบราซิลไปก่อนละ 104-84 ก็ได้อย่างอันเดรียกูโซวิชแล้วก็ทางอาร์เธอร์ซากาสนะครับที่ผลงานดี ทีมนี้มันมีบุคลิกก็คือความหลากหลายของตัวทำสกอร์นะครับ ต้องรอผลอีกหนึ่งคู่ระหว่างทางแคนาดากับสเปน ถ้าสมมุติว่าแคนาดาชนะ แคนาดาก็จะเข้าไปอันดับที่ 1 นะครับ ก็จะไปอยู่ในสายล่าง แต่ถ้าเกิดว่าสเปนชนะ แคนาดาตกรอบนะครับ รัสเซียทางลัตเวียจะได้เข้าไปแทน ก็ยังงูกินหางอยู่เล็กน้อย ต้องรอลุ้นผล แต่ว่าดูบทสรุปแล้วเนี่ย ขณะนี้พอจะเห็นภาพอะไรอยู่พอสมควร ก็มาอัปเดตให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ได้ทราบกันเป็นการ ชั่วคราวก่อนในตอนนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงก็จะมีอัปเดตในวันต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ